Hello there ผมโนวานะครับ NovaBlythe วันนี้เราจะมาพูดถึงเหล่าตัวละครที่กำลังจะมาใน patch สองจุดห้า ใครน่าเปิด ใครไม่น่าเปิด หัวข้อที่เราจะพูดนะครับก็คือเกี่ยวกับตัวละคร ผู้เล่นเก่า ผู้เล่นใหม่ แล้วก็สรุปเล็กๆน้อยๆว่าใครควรเปิดใครไม่ควรเปิดนิดๆหน่อยๆเนาะซึ่งใน patch สองจุดห้า นี้เขาค่อนข้างจัดเต็มให้เราเลย มีตัวละครให้เลือกโคตรของโคตรเยอะรวมทั้งหมดทั้งสิ้น หก ตัว เลือกกันตามสบายเลย ซึ่งเราก็จะไปดูตัวแรกนะครับได้แก่ feixiao นายพลสาวเผ่าจิ้งจอกอาเจนั่นเองตัวละครหญิงที่โคตรหล่อใน live patch สองจุดห้า นะครับเราก็จะเห็นสอง mechanic หลักๆของ feixiao อย่างแรกคือการ follow up ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า follow up นี่มาจากไหนบ้าง ทั้งตัวเราหรือว่าเพื่อน อย่างที่ สอง คือ mechanic สำคัญมาก Ultimate ที่การโจมตีจะแบ่งเป็นสองอันก็คือการโจมตีตอนที่มอนล้มแล้วกับการโจมตีตอนที่มอนยังไม่ล้ม แล้วก็แน่นอนครับพูดถึงการล้มกับไม่ล้ม มันเป็นเบรกแต่ก็ลองรอดูอีกทีนะเราพูดในส่วนของตัวละครนี้เรียบร้อย ฉะนั้นเราต้องมาพูดกันต่อนะว่าผู้เล่นเก่าน่าเปิดตัวละครนี้แค่ไหนแล้วก็ได้ไปกี่คะแนนสำหรับผู้เล่นเก่านะ ในส่วนของคะแนนนะครับผมให้คะแนน feixiao สำหรับผู้เล่นเก่าอยู่ที่ เจ็ด เต็ม สิบ ด้วยความที่ว่าผู้เล่นเก่าแล้วจะมีทีมหลายทีมแล้วได้แก่ทีม DoT Follow Up Break Effect หรืออะไรก็ตามทำให้การเปิด feixiao มาเราไม่จำเป็นต้องกังวลสักเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าจะใช้ลวนเหมยอีกแล้ว หรือไม่ก็คุณอยากได้ตัวละครมาแทนพี่เวทนะครับเชิญเลยครับ กดได้เลย ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าคุณเก็บมาตั้งแต่ สองจุดสี่ แล้วใช่ไหมล่ะ ในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับ ผมให้อยู่ สอง คะแนนหลักๆ อย่างแรกคือ ห้า เต็ม สิบ เนื่องจากว่าผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ได้มีทีมครบครันเหมือนผู้เล่นเก่าทำให้ไม่สามารถเอา feixiao ไปเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวละครนี้เป็นตัวละครล่าสังหาร ฉะนั้นมันจะสามารถเอาไปลงได้แค่ สอง ที่คือ เอ็ม โอ ซี กับ Apocalypse Shadow ทำให้คนที่เป็นผู้เล่นใหม่และต้องการเก็บคอนเทนต์เพื่อเอาเพชรให้ได้มากที่สุดอาจจะแย่หน่อยเพราะว่าไม่สามารถเอาไปลง Pure Fiction ได้ แล้วก็แถมเรื่องร้ายอีกอย่างหนึ่งนะครับคืออย่างที่ผมพูดไปพอไม่มีทีมครบคุณอาจจะไม่สามารถลงทั้ง สาม อันเลยก็ได้ ต้องรอดูตัวออกเนาะแต่ก็หวังว่าจะไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของอีกคะแนนหนึ่งนะครับได้แก่ แปด เต็ม สิบ เนื่องจากว่าถ้าคุณไม่ได้มีตัวละครที่เป็น Main ดี พี เอส ที่เป็นธาตุลมพี่เบสหรืออาจจะไม่มีทีม DoT ที่เป็นของ Black Swan หรืออะไรก็ตามที่ทำ damage เกี่ยวกับลม คุณเปิดมาได้เลย feixiao คุ้มค่าแน่นอน แต่คุณอาจจะต้องเหมือนกับอันแรกนะที่ได้ห้าคะแนนคือคุณอาจจะต้องรอทีมแบบค่อยๆเก็บเพชรเปิดตัวเปิดตัวเปิดตัวเพื่อจะได้ทีมออกมาเล่นในช่วง end game เอาล่ะเราพูดเกี่ยวกับตัวละครนี้มานานเกินไปละฉะนั้นเราจะพูดแล้วกันว่าใครสมควรเปิดบ้าง อันดับแรกคนที่อยากได้จริง ๆ คนที่ชอบ อันดับที่ สอง คือคนที่ต้องการตัว ดี พี เอส ธาตุลม อันดับที่ สาม คือคนที่มีทีมครบแล้ว ส่วนคนที่ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับก็คือคนที่มีเบสแล้วก็โบเนียที่แบบ perfect อยู่แล้วผ่านได้ทุกคอนเทนต์ไม่ว่าจะเบสคุณจะมี Light Cone หรือว่ามี E แต่ถ้ายังผ่านได้ก็สบายครับ ไม่จำเป็นต้องเปิดขนาดนั้นเนาะเอาไว้เปิด Robin ยังจะดีสักกว่าเลยครับ โอเค จบไปแล้วในส่วนของตัวแรกครับ เราจะไปพูดถึงตัวละครที่สอง kafka มัมมี่ของเกมนี้ มาพร้อมกับ mechanic ที่เรียบง่ายที่สุดคือการดึง DoT แล้วพอพูดถึงเรื่อง DoT แน่นอนนะก็คือ kafka จะเป็นตัวละครหลักของทีม DoT คะแนนความน่าเปิดนะครับสำหรับ kafka ของผู้เล่นเก่า แน่นอนมัมมี่ทั้งที เอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ ก็หัวหน้าทีมมาให้ทำไงได้ ไม่ว่าคุณจะเปิดเอาตัว เปิดเอา Light Cone เปิดเอาอีโดลอน ไม่ว่าเปิดอะไรก็คุ้มค่าเสมอครับสำหรับ kafka แต่ก่อนจะไปส่วนของผู้เล่นใหม่นะว่าได้กี่คะแนน จริงๆก็ไม่ต้องพูดก็ได้แล้วมั้งก็แน่นอนนะผู้เล่นใหม่ สิบ คะแนนเต็มครับ สิบ คะแนนเต็ม สิบ คะแนนเต็มฉะนั้นเรามาพูดสิ่งหนึ่งง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นใหม่ที่มีตัวละคร kafka แล้ว แล้วอยากจะเปิด แอล ซี หรือว่าอีโดลอนควรจะเปิดอะไรดีล่ะสำหรับผมผมแนะนำว่าเปิด แอล ซี ก่อนดีกว่า เพราะว่า แอล ซี ช่วยในเรื่อง speed ทำให้ kafka สามารถ break limit speed ได้แบบปู้โดยไม่ต้องพึ่งตัว sup ทำให้ออก action ได้ไวขึ้น พอออก action ได้ไวขึ้น ก็ดึง DoT ได้เยอะขึ้น ดึง DoT เยอะขึ้นเท่ากับว่า damage ก็มากขึ้น ยิ่งถ้าใครมีเจียวชิว อี สอง แม่อร่อยเลิศรสเรียกได้ว่ากลายเป็นทะเลเพลิงซุปหม่าล่าร้อนๆแซ่บๆ ถ้าอยากดูข้อมูลเกี่ยวกับเจียวชิวก็ไปดูในช่องผมได้นะครับทำไว้ให้แล้วดูหน่อยเถอะนะในในส่วนว่าใครควรเปิดนะครับ ทุกคนควรมี kafka ติด ไอ ดี แค่ อี ศูนย์ เอามาดึง DoT ก็เก่งแล้ว ไม่จำเป็นต้องมี Light Cone ก็เก่งได้เพราะผมก็ก็ไม่มี Light Cone เหมือนกัน ก็ยังเก่งอยู่นะตอนนี้ ถึงอาจจะผ่าน content ได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่าก็ขึ้นอยู่ว่าอวยแค่ไหนนะ เราพูดถึง kafka ไปแล้วเจียวชิว อี สอง ไปแล้ว เราจะพลาดเครื่องปรุงเด็ดอีกชิ้นหนึ่งไม่ได้ Black Swan แม่สาวนักพยากรณ์ Memo Keeper สุดแสนจะเร้าใจคู่ขาอัครอน
พบุตรนางฟ้าไทย โอบกอดกันพลิ้วไป พลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
ตัวละครที่แปะ damage DoT ธาตุลมได้ดีที่สุดในเกม มาพูดกันในส่วนของความน่าเปิดแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่ อันนี้รวมยอดได้เลย น่าเปิดมากๆ สิบ เต็ม สิบ นะครับสำหรับ Black Swan ถ้าคุณมี kafka ยังไงก็เด็ดแน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ได้มี kafka แล้วก็ไม่ได้กะจะเล่นทีม DoT ก็ความน่าเปิดก็จะกลายเป็น ห้า เลยครับ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ Black Swan โอ้ยแต่ถ้าคุณอยากเล่นทีม DoT จังเลยทำยังไงดีไม่ต้องห่วงครับคุณมี kafka อยู่ด้วยนะครับตัวที่สองน่ะกดเปิดต่อได้เลย แต่จริงๆแล้วคุณควรเปิด kafka ก่อนค่อยมาเปิด Black Swan เพราะว่า kafka เด็ดกว่า Black Swan แน่นอน แล้วก็ในส่วนของคนที่จะเปิดอีโดลอนหรือว่า Light Cone นะครับ ผมให้ความน่าเปิดอยู่ที่ ห้า แล้วกันเนาะคือ Black Swan เก่งอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าจะเปิดคุณควรเลือกเปิดอะไรดี คือความคุ้มค่ามันพอๆกัน ฉะนั้นผมให้คุณตัดสินใจเลือกแล้วกัน แอล ซี หรือว่า Light Cone นะทำให้ damage ส่วนตัวของ Black Swan แรงขึ้น แต่ส่วนของอีโดลอนนะครับทำให้ damage ทีมแรงขึ้น คุณชอบแบบไหนเลือกเลย แต่ถ้าคุณมีเจียวชิว อี สอง ก็ควรเปิด อี หนึ่ง นะครับเอาล่ะเรามาต่อกันในส่วนของใครควรเปิดใครไม่ควรเปิดนะ คนที่ควรเปิดนะครับก็คือคนที่รักเราตัวละครหมัมมี่เชิญเปิดได้เต็มที่เลย แล้วก็ใครที่มี kafka แต่ยังไม่มี Black Swan แล้วก็ลองรอ Black Swan rerun ก็อันนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วครับเปิดเลย ส่วนคนที่ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับก็ได้แก่คนที่ไม่มี kafka หรือว่าอาจจะมีทีมอื่นครบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ครับปล่อยทีมนี้ไปก็ได้เพราะตอนนี้ทีมนี้ยังดูอ่าอนาคตไม่ได้สดใสเหมือนตอนช่วงแรกเพราะความที่ว่าทีมเบรกเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆทำให้ทีมอื่นๆอาจจะลดลงมาหน่อย hyper carry อันนี้เริ่มหายไปเงียบกริบละ follow up ยังตามๆกับทีมเบรกมาอยู่ แต่ก็ อืมค่อนข้างแย่หน่อยทีม DoT นี่ก็ค่อนข้างเงียบหายเหมือนกัน ก็ถ้าเปิดมารออนาคตก็คุ้มค่าอยู่ครับสำหรับทั้ง Kafka กับ Black Swan เนาะเพราะว่า mechanic DoT อันนี้อาจจะเอาไปเล่นได้หลายอย่างอยู่เนาะในส่วนของตัวละครสุดท้ายใน phase แรกนะครับได้แก่ Robin นักร้องสาวที่ออกซิงเกิลของตัวเองแต่กลับกลายเป็นเพลงประจำตัวของ Firefly ซะงั้นตัวละครสาวที่มีจุดเด่นในเรื่องการ buff ให้กับทีม Follow Up โดยเฉพาะและทำให้ผมเศร้าใจทุกครั้งที่นึกขึ้นว่าทำไมตัวเองถึงไม่กดนักร้องคนนี้นะครับก็จะเปรียบเสมือนกับกระดูกสันหลังหลักของทีม Follow Up เลยทีเดียวสำหรับความน่าเปิดนะครับผมให้กันเต็มที่เลยสิบคะแนนไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือว่าผู้เล่นใหม่ผ่านประสานยังไงคุณก็ควรมีติดและยิ่งเป็นผ่านประสานที่เพิ่ม damage ของ Follow Up แล้วมันแบบสุดยอดเลยทีเดียวพอยิ่งพูดผมยิ่งรู้สึกสงสัยว่าทำไม patch นี้มันถึงมีแต่ตัวละครได้สิบคะแนนเต็มทั้งนั้นเลยแต่แบบว้าวหมีเลือก rerun ได้สุดยอดมากการเลือกที่จะขายทีม DoT หลังจากปล่อยเจียวชิวมาแล้วก็การเลือกขาย Robin หลังจากที่คนที่เปิดยูรี่มาทำให้รู้ว่าควรจะมี Robin แค่ไหนการตลาดแบบขั้นสุดยอดและคะแนนในส่วนของการเปิด แอล ซี หรือ อีโดรอนนะครับผมให้คะแนนอยู่ที่แปดแล้วกันนะครับแล้วควรจะเปิดอะไรมากกว่าระหว่าง แอล ซี กับอีโดรอนก็สำหรับผมอีโดรอนหนึ่งดีกว่าเพราะว่าเพิ่ม damage ให้ทั้งทีมอย่างกับเอา Robin ไปย้อมสีผมให้กลายเป็นโรนเหมยนะครับแต่สำหรับคนจนก็คงไม่ต้องเปิดอะไรขนาดนั้นหรอกก็แค่ตัวเปล่าๆก็เก่งแล้วเนาะในส่วนของคนที่ควรจะเปิดนะครับก็ได้แก่คนที่ชอบตัวละครนี้อยู่แล้วแล้วก็ต้องการ support สำหรับเอาไปเล่นกับทีม Follow Up นี่คือกระดูกสันหลังของ Follow Up อย่างดีครับผมในส่วนของใครไม่ควรเปิดครับไม่มีทุกคนก็ควรเปิดหมดแหละนี่ตัวประสานนะยกเว้นแต่คุณจะไม่มีเพชรและกะว่าเก็บให้คนอื่นอะเออแล้วนั้นว่าไปอย่างโอเคประมาณนี้แหละมาต่อกันในส่วนของ phase ที่สองนะครับตัวละครแรกได้แก่ lingsha ผมไม่รู้ประวัติของตัวละครนี้เลยฉะนั้นผมจะไม่พูดถึงมันแล้วกันนะก็เท่าที่ดูมาใน live นะครับก็จะมีการ heal ล้างสถานะแล้วก็เพิ่ม damage เอฟเฟกต์ทำลายล้างกาลเกอร์แบบดีกว่าแบบดีกว่ามากๆเลยด้วยเพราะว่าเมื่อทีมเราโดนโจมตีนะครับ lingsha จะปล่อยกระต่ายไปกระแทกหน้าศัตรูแล้วทำให้ได้ heal แล้วก็ลบล้างสถานะด้วยทำให้ safe กว่าการเล่นกาลเกอร์เพราะว่าการปล่อยกระต่ายไปเป็นระบบ auto ครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเพิ่ม damage เอฟเฟกต์ทำลายล้างด้วยฉะนั้นเหมาะมากกับทีมทำลายล้างแม่ตัวละครนี้ผมสามารถแยกให้ได้แล้วกันว่าเราควรให้คะแนนเท่าไหร่มาอย่างแรกสำหรับ ไอ ดี ผู้เล่นเก่าควรเปิดไหมถ้าคุณมีทีมทำลายล้างที่แบบ the best อยู่แล้วและต้องการเพิ่มความแซ่บนัวขึ้นไปอีกควรเปิดมากเลยครับมันทำให้ทีมคุณ safe ขึ้นทำ damage ได้แรงขึ้นดีสุดๆแค่ในสำหรับตัวนี้นะครับก็เอาไปเลยแปดเต็มสิบนอกจากจะพูดข้อดีไปแล้วเราจะต้องมาพูดข้อเสียด้วยแล้วกันนะครับคือคุณเปิด lingsha มามันไม่ได้ทำให้ทีม break effect คุณเก่งขึ้นอะไรขนาดนั้นคือทีมเบรกมันเก่งอยู่แล้วฉันเพิ่ม lingsha มาก็แค่ save ชีวิตนิดหน่อยเนาะต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยในส่วนของผู้เล่นใหม่นะครับผมให้ความน่าเปิด lingsha อยู่อันนี้ต้องขอโทษคุณใหม่ด้วยนะผมให้อยู่แค่สี่ไม่ได้น่าเปิดสำหรับผู้เล่นใหม่เพราะว่าคุณเอาเพชรตรงเนี้ยไปลงกับพวกตัว damage หรือว่า ตัว sup ตัวอื่นที่ไม่ใช่ heal จะดีกว่า คือต่อให้คุณจะมีทีมเบรกอยู่แล้วนะครับ ทีมเบรกยังไงคุณก็สามารถใช้กาลาเกอร์ได้อยู่แล้ว ขอแค่แบบปั้นให้มันดีๆหน่อยกาลาเกอร์ก็พอที่จะ heal ให้คุณทันอยู่แล้ว ไม่โดน damage ตายถึงตายแน่นอนถ้ามีกาลาเกอร์ อีกอย่างหนึ่งก็คือกาลาเกอร์แจกฟรีแล้วก็เป็นสี่ดาวด้วยฉะนั้นหาง่ายกว่าการเปิด lingsha เยอะ แล้วใครน่าเปิดบ้าง อันดับหนึ่งก็คือคนที่ชอบอยู่แล้วแหละครับ อันดับที่สองคือคนที่อยากอัปเกรดทีมเบรกหรือว่าคนที่ยังไม่มีตัว heal สองตัวนะไม่จำเป็นต้องเล่นกับทีมเบรก lingsha ก็เก่งอยู่นะครับเอาละเรามาต่อกันในส่วนของตัวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงแล้ว นั่นก็คือ Topaz แม่สาวสัมภากรนักเก็บสวย มาพร้อมกับหมูคู่ใจชื่อว่านัมบี้ ถ้าคุณจังจำได้อยู่นะครับ Robin คือกระดูกสันหลังของทีมโจมตีต่อเนื่อง คุณเข้าใจถูกไหม แล้ว Topaz ล่ะ Topaz เป็นหัวใจหลักของทีมโจมตีต่อเนื่องเอาล่ะความน่าเปิดสำหรับผู้เล่นเก่านะครับ ก็ถ้าคุณเล่นมาถึงระดับนี้แล้ว และคุณยังไม่มี Topaz เปิดนะครับ เอาไปเถอะนะสิบเต็มสิบอยู่ตัวเนี้ยรวมถึงผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับ ก็แนะนำให้เปิดเหมือนกันสิบเต็มสิบเหมือนกันครับ และความน่าเปิดของ Light Cone กับอีโดลอนนะฮะสำหรับ Topaz นะ คุณเอา Light Cone นั้นเนี่ยไปปล่อยไหนก็ได้เถอะ ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่เลย คือเรามีซอสเพลย์ที่ damage พอๆกันแล้วก็อาจจะเด็ดกว่าด้วย ตรงที่ว่ามันหาง่ายกว่า ส่วนของอีโดลอนนะครับอีโดลอนหนึ่งเปิดมาตอนแรกคุณเป็นแค่หัวใจโง่ๆใช่ไหมของทีมอ่าโจมตีต่อเนื่อง แต่พอคุณเปิดมาปุ๊บว่าคุณจะเปรียบเสมือนหัวใจของนักวิ่งนะคือสูบฉีดเต็มที่อัพ damage ให้เพื่อนแบบกันหน่ำ summer sale นั้นเด็ดมากเลยครับสำหรับอันนี้สำหรับนะครับว่าตัวละคร นี้น่าเปิดสำหรับใครนะครับ ข้อหนึ่งนะทุกคนข้อสอง คือชอบตัวละครนี้ไหมถ้าชอบก็เอาเลย คือข้อสามนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เป็นหัวใจหลักของทีม Follow Up แล้วคือก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะแต่ Follow Up น่าจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆ มากกว่าตัวละครอื่นๆอีกฉะนั้นเปิดไว้เถอะครับดีกว่า คือมีติดไว้แล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าไม่มีนะครับสำหรับตัวละครนี้เอาล่ะเรามาสรุปกันแล้วครับแล้วใน สองจุดห้า เราตัวละครที่น่าเปิดที่สุดจะเป็นพวกตัวละคร rerun ที่เขา rerun มาได้เด็ดมากนะ rerun มาทั้งตัวตัวที่เป็นทั้งหัวใจและกระดูกสันหลังของทีม DoT รวมถึงของทีม Follow Up ด้วย คือถ้าคุณขาดอะไรในแต่ละทีมนะ คุณเปิดเลยหนึ่งตัว ส่วนเหล่าตัวละครที่มาใหม่สองตัวนะครับ ไม่ต้องสามตัว จะเปิดไหมก็เรื่องของคุณ แต่สี่ตัวชิมรีมาเนี่ย คุณควรเปิดเนาะคืองี้นะคุณ ผมไม่รู้หรอกว่าตัวละครใหม่จะเก่งอะไรแค่ไหนยังไง เพราะว่าเราก็ยังไม่เห็นข้อมูลนะ แต่ไอ้สี่ตัวที่มาเนี่ยการันตีผ่านประสบการณ์โชกโชนมากับเรามากเลยว่าสี่ตัวนี้อย่างเด็ด <laughs> แล้วก็อีกอย่างคือการเปิด Light Cone หรือว่าอีโดลอนของแต่ละตัวก็คือคุ้มค่ามากๆ อัปเกรดมาได้เยอะเหมือนกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับสี่ในสี่ตัวนี้ถ้าคุณยังไม่มีตัวไหนก็กดนะครับสบายใจได้เนาะโอเคผมก็คงหมดแต่เพียงเท่านี้แล้วแหละคือมันหมดไส้หมดพุงจริงๆแล้วผมพูดมานานมากสิบสี่นาทีอ่ะคลิปยาวเกินไปที่ผมจะรับไหวโอเคผมโนวานะครับ NovaBlythe คุณสามารถติดตามผมได้ทั้งทาง Twitch YouTube แล้วก็ TikTok แต่ส่วนมากก็ใน YouTube เนี่ยแหละเนาะพวกคุณน่ารักมากๆที่ดูถึงจนจบครับขอบคุณมากจริงๆถ้าชอบกันก็กดไลค์ให้กันได้นะครับแล้วก็รวมถึงคอมเมนต์ด้วยนะถ้าคุณทำตัวน่ารักผมก็น่ารักกลับโอเคประมาณนี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับจบแต่เพียงเท่านี้พูดมายาวโคตรๆเลยล่ะแล้วเราจะพลาดไม่ได้ครับในส่วนของ ขนาดพวกคุณใหม่ ตุบ